This is the beginning of a new era. Once we are back in Jersey,
Hello, test 1 2 3. <coughs> Sorry for the lighting. Just got this new. Am I going live? Why can't I see my clock ticking? Okay, I am going live. Okay. So I'll start with some English because there's many, many source or many clips already gone out in English. So you can go and have a look at Dr. Sek MD. I think that was his name. But I sort of agree with him because I have other source of information as well. So let me confirm his name. Come on, bloody computers. My phone just slow on me. So we are at the end of this. So it's ZD, Z Dog with double G M D. <coughs> Okay, I think it's Dr. Campbell. So we have now found a way to treat COVID. Okay, like there were some herbal a few months back. Even this Molnupiravir was also founded in April. How many months is that? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, about 6 months ago. Okay, so the drug was already there, but they will do some testing. Okay, so now the results are in. The Australian government just bought a 300,000 pill. So that was a confirm. I work in the Parliament House, so I know for sure that that's actually happening. It's on the news. Okay, so and in Thailand, there are a shocking way of how the investor who is going to stuck to get rid of this vaccine, trying to make a gimmick, saying that it's now can be used as a sex drug. <laughs> You know, it's just like boost your sex or making you stronger. You know, this is in Thailand, so that's also proof that they know that they're not going to be able to get rid of the vaccine. They're going to be losing a lot of money. But yeah, that's thanks to being greedy for them. Hey, bloody rich people in Thailand, the one that running the country. So now you learn who can you trust. Okay, so it's not so bad that you have the <laughs> military running the country, don't you? No shit like this happen. Anyway, I'll explain it all in Thai now. It's 3 minutes. ด่วนนะครับ ตอนนี้ก็ say goodbye นะครับ bye bye.
Bye Bye โควิด-19 ได้ แน่นอน ผมก็เพิ่งจะไปฉีดวัคซีนช็อตแรกมาเมื่อ 3 วันเองเผอิญคิวเพิ่งได้นะครับ แต่ก็ฉีดเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ เพราะตอนนี้มียาตัวใหม่นะครับ วัคซีนตัวใหม่จริงๆข่าวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่6เดือนที่แล้วนะครับ ยาโมโนพิราเวียเนี่ยเขาทดลองได้ผลมา6เดือนแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เป็นข่าวเขาพยายามปิดข่าวกัน เพราะว่าต้องการให้เวลาบริษัทที่ผลิตยาไว้เยอะเนี่ยต้องจัดกำจัดหรือจัดจำหน่ายให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็ออกครึ่งๆกลางๆว่าอย่างน้อยๆฉีดเข็มหนึ่งก็ยังดี เพราะตอนนี้ถ้าคนรู้แล้วเนี่ยว่ามียาแคปซูลหรือมียาเม็ดที่ทานรักษาได้นะครับ คือจริงๆการรักษาเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว มีมาโดยการใช้ยาฉีดนะครับ ซึ่งยุ่งยากนิดหน่อย แต่ตอนนี้มันเป็นยาเม็ดที่เอาไปกินที่บ้านได้เหมือนฟตจ.นะครับ เหมือนฟ้าทลายโจรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมมั่นใจเลยว่า1ใน5ของสัดส่วนนะครับของวัตถุดิบเนี่ยมันต้องมีฟ้าทลายโจรแน่ๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีมากน้อยขนาดไหน อันนี้ข้อมูลผมยังเจาะไม่ถึงนะครับ แต่ตอนนี้ ต้องการระเบิดข่าวดีก่อนนะครับ เพราะว่ามัน6เดือนแล้วที่ไอยาตัวนี้มันออกมา แล้วตอนนี้พอเราผสมกับข้อมูลที่ว่ารัฐบาลออสเตรเลียเพิ่งซื้อไป 300,000 เม็ดนะครับ ซื้อก่อนที่ยาจะผ่านอย.ของประเทศด้วยซ้ำไป ซึ่งออสเตรเลียเขาไม่ทำนะครับ นอกจากว่าเขาต้องมั่นใจ 100% นะครับ ตอนนี้ช่วงหลังๆนี้ก็เริ่มมีคนเร่งให้มาฉีดเลย มาฉีดเลย มาฉีดวัคซีน วัคซีนแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ บางคน ที่คิดไม่อยากจะฉีดตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไปฉีดสักเข็มเดียวก็ยังดีนะครับ เพราะเข็มแรกเนี่ยมันเบานะครับ ไปเข็มที่2เนี่ยมันหนัก แต่อย่างน้อยๆตอนนี้ก็คือถ้าป่วยขึ้นมากินยาตัวนี้ ไม่มีโอกาสตายเลยนะครับ โอกาสตายเหลือ0นะครับ เพราะว่ายาเอาอยู่นะครับ โมโนพิราเวียนะครับ เอาอยู่นะครับ บางเว็บไซต์บอกว่าเป็นบริษัทยาของเยอรมัน บางเว็บไซต์บอกว่าเป็นบริษัทยาของอเมริกานะครับ จริงๆเขาร่วมมือกัน เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำเยอะๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะครับ อยากจะส่งไปช่วยอินเดีย จะส่งไปช่วยประเทศที่มันฉีดวัคซีนกันไม่ทัน หรือยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือปล่อยคนจนรอเกอร์ ไม่ฉีดวัคซีนให้คนจน คนที่ไม่มีจะกินเนี่ย คือ ยาตัวนี้ช่วยได้นะครับด่วนนะครับ ด่วนสดสดนะครับเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ให้สั้นๆก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ลดความตกใจลดความวิตกไปได้ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาคลิปสั้นๆเพื่อที่จะ ได้ เซฟนะครับไปก่อน ว่า แล้วก็ ส่งเขาเรียกว่าอะไรให้มัน publish ไปนะครับ ข้อมูลที่ชัวร์ๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คือคุณลุง <laughs> ข่าวเมื่อ2วัน3วันที่แล้วผมก็เห็นข่าว <coughs> คุณลุงกินฉีดยา ซีโนแวคเข้าไปแล้ววิ่งได้จากพิการโอ้โหแม่ง กูกะแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆมันต้องมีอะไรแปลกๆนะนี่ไงพอมาผสมกับ ข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ฟัง dr. Campbell ปุ๊บนะชัดเลย นะครับเพราะนั้นเราก็เอะใจแล้วเอ๊ะทำไมเขาจะต้องมา ปั่นหาทางออกหาที่เท หาที่เทยา ซีโนแวคนะครับเพราะว่า เจ้าสัวคงโดนไปหลายละโดนไปเยอะ ใช่ไหมลงทุนไปเยอะเนี่ยแล้วขายไม่ออกนะมันคนไม่ต้องฉีดแล้วนะรักษาได้แล้วนะ ก็พูดกับเขาตรงๆดีกว่าว่าฉีดสักเข็มก็ยังดีไม่ต้องไป booster หรอกเอากระจายไป ใช่ไหมไม่ต้องคิดถึงกำไรแล้วเอาเจ้าเท่าทุนก็ถือว่าปราณีแล้วนะครับสำหรับความโลภขนาดนี้ ปราณีมากนะที่ยังมีทางออกแต่ว่า ไม่สิมันต้องMR เขาเรียกอะไรนะ MRIT ป่ะไอ เชื้อเป็นเนี่ย วัคซีนเชื้อตาย ยังไม่ดีเท่านะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ <laughs> เจ๊ง ซีโนแวคเจ๊ง นะครับตอนนี้ไฟเซอร์รอดนะครับมาดอนน่ารอดนะครับเพราะว่า เขา พิสูจน์แล้วว่าเข็มเดียวก็อยู่เอาอยู่นะครับถ้าเจ็บขึ้นมาจริงๆป่วย <laughs> ติดเชื้อขึ้นมาจริงๆ ก็ ไปอาศัยโมโนพิราเวียได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น ไปฉีดซะไฟเซอร์มาดอนน่าอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นวัคซีนMRIT หรือเปล่าเดี๋ยวโอ้ยขอเช็คหน่อยพูดก็ไม่ถูกเราจำชื่อไม่ได้ MRIT วัคซีนป่ะ
From across Australia. Explore the collection at the
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยชัวร์ นะครับ ตอนนี้ ACT เนี่ยฉีดจะ 95% แล้วเพราะเขาฉีดได้เดือนละแสนคนอ่ะ แล้วนี่มัน โอ้ย Google ไม่ทำงานเลย VAC
System. So there's no better time than now to be healthy.
VINE ขอ confirm ชื่อนะครับ
Be whatever you want to be. Optislim has your back with delicious shakes, bars, and soups.
เรียก MR อะไรวะ
Help you take back control.
เดี๋ยวพิมพ์เอาในคอมเมนต์แล้วกันนะ ดูคอมเมนต์เอานะ ก็คือ Moderna Pfizer เนี่ยคือมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าติดขึ้นมาอย่างน้อยๆเข็มหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆเข็มหนึ่งนะครับ มันก็จะช่วยได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็คือวัคซีนเนี่ยมันลดความเสี่ยง และลดการติดต่อ แต่ถ้ามันติดขึ้นมาจริงๆเนี่ย ไอ้เมา เอาลืมชื่ออีก เมาพิลาเวียเอาอยู่นะครับ โอเค เคลียร์นะ เอาส่งคลิปก่อน End Streaming ขอบคุณนะครับ for watching.
Discover the new one-of-a-kind blind collection with its unique cellular-shaped air pockets inspired by nature's perfect design.